ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ คันนี้ล้อ 17 นะครับ คันนี้เครื่อง 2.0 นะฮะ แต่งไทอาร์ต่อเชียร์ เข้ามา remap นะฮะ จูนของหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ทำไมกระตุกปิดไม่ได้ ก็คันนี้ไม่200,000หน่อยๆนะครับ FD 2.0 1.8 มีเรื่องลิ้นหลี่นะฮะ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค จูน torque ให้ใหม่ เรียงไฟให้ใหม่ นะครับ จูนน้ำมันให้ใหม่ นะฮะ จัดการให้ครบทุกระบบนะฮะ ของผมไม่มีแบ่ง step นะครับ จัดให้เต็มหมดทุกคันนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ คันนี้ไมล์200,000ต้นๆนะครับ มาดู 2.0 เขาวิ่งกันยังไง นะฮะ speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ไป ดุมากคันนี้ หัวฉีดน่าจะเป็นหัวฉีดเทยี่นะฮะ ไม่มีห้อยนะฮะ หลอกเกียร์ชิปด้วย โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD 2.0 นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถทางบ้านนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่ เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิง เปลี่ยนเกียร์หรือ ติดตั้งเทอร์โบนะฮะ พีจูนหน้าอุอยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทาง นะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 4 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์ P จูน Remap Honda นะฮะ แล้วก็ 4 ช่องทาง แนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับ ขอบคุณครับ